สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ Farmer Boy อีกแล้วครับมื้อนี้ก็ สืบเนื่องจากมื้อก่อนนี่ครับก็มาไถไว้ว่าสิปลูกบักถั่วดินถั่วลิสงนี่แหละครับก็มื้อนี้ก็ ถ้าพ่อกับถ้าแม่เพิ่นก็มาปลูกแล้วก็เดี๋ยว ไปเบิ่งการปลูกบักถั่วดินหรือบักถั่วลิสงกันครับ ไปครับ ก็นี่ครับมื้อก่อนมาไถไว้ ก็ ปัญหาก็คือจั่งว่าเขาแล้วเนาะครับหญ้ามันหลาย ก็ก็ค่อยๆมาสับเอา รากหญ้าออกครับ แล้วก็ค่อยๆขุดหลุมไว้ ตาเพิ่นก็ค่อยๆขุดหลุมไว้ครับยายก็ ค่อยๆหยอดเม็ดแล้วก็กลบมันครับ นี่ครับเม็ดบักถั่วลิสง ก็ มีบ่หลายเท่าใดดอกครับ ก็หยอดหลุมละ สามสี่ เม็ดครับ แล้วก็กลบ โอ อันเคลียร์กลบธรรมดานี่แหละครับ ก็ห่าง ก็หลุมละ ประมาณ ยี่สิบเซนประมาณคืบนี่แหละครับ ก็ตาเพิ่นก็ขุดไว้แล้ว ขุดล่วงหน้าไว้ก่อน กะพู้นละครับ สามสี่เดือนพู้นจั่งมาว่ากันอีกเที่ยบัดนี้ ว่าแต่เอาหญ้าให้มันทันครับ กะผู้ใดมี ข้อเสนอดีๆอิหยังก็บอกกันแหน่เด้อครับ บัดนี้ก็ ลองปลูกเบิ่งครับ เอาไว้พอได้กิน กะ ปัญหา อีกจุดหนึ่งก็คือนี่ครับ อันส่วนนี้ล่ะครับ ไถไว้แล้วพู้นครับ ก้อนขี้ไถก็บักใหญ่หนึ่ง ก็ เดี๋ยวสิได้ไถซ้ำอีกรอบครับ พรวนดินให้มันละเอียดกว่าเก่าแหน่ มันจั่ง เฮ็ดบ่ยากครับ ก็ จั่งใด คลิปนี้ก็คงสิมีเพียงส่ำนี้แหล้วครับ อีกจัก สามสี่ เดือนเดี๋ยวผมมารีวิวให้เบิ่งอีกเที่ยว่า อันถั่วลิสงที่ปลูกไว้นี่มัน สิ พอได้กินได้ขายบ่ ครับ จั่งใดก็อย่าลืม กด ไลก์กดแชร์กดติดตาม Farmer Boy แหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ